อะไรอื่นๆอีกมากมาย ก็อยากขอก็อยากจะขอฝากทุกๆคนด้วยกันละอ่าด้วยแล้วกันนะครับ ก็มีแต่ของดีๆ แล้วก็รสชาติอร่อยๆครับ
อ่าอ่าทีนี้ถามถึงงานของพวกเราหน่อยเนาะเออเดี๋ยวนอกจากซิงเกิลเดี๋ยวถามเรื่องนี้ก่อนเรามีขึ้นเวทีคอนเสิร์ต เคป๊อป อีกหลายๆเวทีเลยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆ เดี๋ยวเดือนที่จะมาถึงนี้นะเรามีขึ้นคอนเสิร์ตหลายๆคอนเสิร์ตมากๆเลยครับก็เอ่อจะพยายามตั้งใจให้ที่สุดนะครับ
ก็ อืม ใช
แล้วก็จริงๆ
่
ไม่ได้มีแค่ PROXIE ด้วยครับขึ้นคอนเสิร์ตแบบรวมหลายๆ ศิลปินด้วย
ศิลปิน
ศิลปินครับหลายๆท่าน
กันอย่างเงี้ยครับก็หวังว่ามันจะเป็นอะไรที่ทุกคนจะมาสนับสนุนกันเยอะๆนะครับ แล้วก็พวกเราก็จะเต็มที่ที่สุดครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าให้เราอ่ะเหมือนก็ถึงจะไม่ได้แบบวงน้องใหม่เนาะแต่เราก็เพิ่งเดบิวต์ไม่นานแต่ได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเออ
จริงๆก็รู้สึกว่าพวกเราก็ยังแอบใหม่ๆอยู่บ้าง
แบบใหม่
จริงครับ
ครับผม
ใหม่
เรายังเดบิวต์ไม่ถึงปีเลยนะ
ใช่ครับ
ๆใช่ไหม
ครับ ยังใหม่อยู่นะ
ใช่ครับผมแล้วก็รู้สึก
เออ
ใช่
เป็นเกียรติมากจริงๆที่ แบบหลายๆท่านผู้ใหญ่หลายๆคนแบบเชิญชวนเราไปขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ๆศิลปินหลายๆท่านทั้งนั้นเลยพวกเราก็ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าตั้งใจทำโชว์ออกมาให้ดีๆครับผมแล้วก็
ใช่ให้โอกาสพวกเรา
ใช่ครับ
แล้วรวมถึงแบบว่าได้ขึ้นแบบว่าเวทีกับว่าศิลปินเคป๊อปด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเรานี้ได้ขึ้นด้วย
อ๋อ
อ๋อมี
เออ
ใช่ใช่มีมีครับผม
มีได้พบเจอครับ
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็จริง ๆ ก็
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นนะครับแล้วก็เป็นแบบวงที่พวกเรา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
PROXIE ก็รู้จักอยู่แล้วด้วยเราก็ติดตามผลงานของพี่ๆเขาด้วย ซึ่งก็เรียกว่าเราก็จะได้เห็นการแสดงสดๆ จากศิลปินรุ่นใหญ่ด้วย จะได้ดูว่า professional มืออาชีพเนี่ยเขาแสดงกันยังไงบ้างเผื่อพวกเราจะได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปพัฒนาให้พวกเราเก่งขึ้นเหมือนพี่ๆเขาบ้างครับ
แต่จริงๆ พวกเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆ มากขนาดนั้นครับก็รู้สึกว่าเราก็จะเต็มที่กับทุกๆอัน
ใช่ครับ
แล้วก็มันเหมือนเป็นแบบ เราไปทีละขั้นทีละ stage อย่างเงี้ยครับเป็นประสบการณ์ที่แบบเราต้องเรียนรู้
step เนาะเป็น step ให้เราค่อยๆไปเรื่อยๆประสบการณ์
แต่ขั้นถี่มากเลยนะคะขั้นถี่มากเยอะมาก
มากๆเลยครับใช่ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรา PROXIE ดีกว่าครับ
ใช่
เพราะอย่างที่โชกุนบอกเรายังแอบเป็นน้องใหม่อยู่ครับ
ครับผม
อ่าแล้วอย่างนี้คือแบบพอหลายเวทีปุ๊บเนี่ยเราต้องเตรียมแบบ
ใช่
performance แตกต่างอะไรกันยังไงบ้างไหม
อ่า
จริงๆก็มีการ
การเตรียมตัว
แบบคิดไว้อยู่ครับผมแล้วก็แบบซ้อมๆกันมาบ้างอยู่ครับผม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ต้องรอติดตามนะ
เรื่องนี้ต้องแบบ
เช่น
จริง
เขาเรียกว่าขออุบไปก่อน
อะไรนะเช่นอะไรนะ
<laughs> เออขออุบไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าถึงเวลาจริงๆนะเดี๋ยวพวกเราจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนครับผม
เออ
ห้องนี้ไม่พูดเลยนะกลัว spoil อะส
เอ อ เออิ สักหน่อยไหมอองลี
แง้มเดี๋ยวแง้มมาแล้วหลุดมาทั้งประตู
ก็ รอติดตามเดือนมีนาเนี่ย
ๆตาม <laughs>
ยิ่งวันที่สิบหกนี้ยิ่งสำคัญเลย
เออเอ้
เอ้ย
เฮ้ยสิบหกมีนา
ย
สิบหกมีนาเหรอ
มีอะไรฮะ
สิบหกมีนาก็รอติดตามนะสิบ
สิบหกไงอ่ะ
ยังไงนะอองลีสิบหก
หกมีนา
อ๋อคือ
มีนายังไงนะอองลี
ก็เปล่าเปล่า
มันเกิดของลี
อ๋อจะจะบอกเป็นวันเกิดน้องลีเฉย
วันเกิดผมเฉยๆไม่มีอะไรครับ
อ๋อจะบอกไปเกิดโรงเรียนเฉย
อ๋อ โอเคอ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้เนาะเราเรียกว่าคือแบบว่างานแน่นๆกันมากเออยังไงบ้างได้ข่าวว่าแน่นกันไปจนถึงกลางปีแล้ว
โอ้อันนี้อันนี้ไม่ใช่
โอ้อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องจริง
อันนี้ขอบอกว่าไม่ใช่ความจริงนะครับ
ไม่ใช่ความจริงครับ
ต้องยังบอกว่าตารางงานก็ยังว่างอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังมีสล็อตเหลืออีกเยอะมากเลยครับ จนจนถึงกลางปีและปลายปีเลยก็ยังสามารถติดต่อจ้างงานพวกเรา PROXIE ได้เรื่อยๆเลยครับผมก็เดี๋ยวติดต่อที่
เออ
เอ่อเบอร์โทรแล้วก็ตามที่ลิงก์ bio ที่พวกเราโพสต์ในไอจีได้เลยครับ
ตามที่ลิงก์ไบโอพวกเราเลยครับผม
ขายเก่งอีกขายเก่ง
เราชอบทำงานครับ
ผมชอบทำงานครับ
เออ อ่ะซิงเกิลซิงเกิลที่สามของเราแล้วเป็นยังไงบ้างซิงเกิลสิบล้าน
โอ้
อ๋อใช่ใช่
แล้วใช่ไหม
อ่า
ครับ
สิบล้านแล้ว
ซีรีส์แม่รักของพวกเราตอนนี้สิบล้านแล้วใช่ไหมครับพี่กัน
ก็ เนี่ยครับก็ต้องขอบคุณเนี่ยครับทุกๆท่านที่มาในวันนี้แล้วก็คนที่ไม่ได้มาด้วยเรา
ใช่ขอบคุณทุกคนมากครับ
USER แล้วก็พี่ๆทุกคนที่ช่วยกันโปรโมทเพลงของพวกเราด้วยนะครับทำให้ตอนนี้มันก็ถึง สิบ ล้านแล้วครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับ
มัน แค่ขอบคุณพอไหมจะต้องมีของขวัญมีอะไรให้แฟนๆหรือเปล่าเอ่ย สิบล้านแรก
ไม่องลีคุณหันมองหน้าผมอย่างนั้นล่ะ
อืมเรื่องของขวัญนี่ยังไงดีครับบ้างลี
ให้ของขวัญนี่ไงเราก็มีเอ่อเ
เออ
อะไรครับน้อง
ขาเรียกว่า
เพลงดาว
คอน
Special Single Special
special
เรามี
Single
single
คนคน เป็น Special Single ที่พวกเราได้มีโอกาสร่วมงานกับแบบว่า
เออ
T-pop ด้วยกันเอง แล้วก็เป็นวงที่พวกเราก็แบบชอบติดตามอยู่แล้ว อย่างเราได้ไปชมคอนเสิร์ตเขาด้วยใช่ครับ
อืม
อ่ากับโฟร์อีฟ
กับ
ใช่
โฟร์อีฟ
โฟร์ อีฟ กับ
ครับ
ใช่ครับ
โฟร์อีฟ ครับ
ยังไงคะที่มาที่ไปอะไรยังไงเอ่ยเหมือนเป็นแบบที่ทุกคนแบบว่ารอคอยอยู่เหมือนกันเนาะได้ไปแบบว่าทำงานร่วมกับ โฟร์อีฟ
จริงๆก็เป็น featuring แรกของ PROXIE ด้วยครับ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็พวกเราได้มีโอกาสได้ทำเพลงขึ้นมาใหม่เลยเป็น Special Single ครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันครับ
เป็นแนวไหนคะ
เพลง อ่าวันที่ ยี่สิบสาม นี้ครับ ก็จะปล่อยเป็นเอ็ม
ปล่อยเอ็ม
วี ครับ
วี
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ตัวเพลงคือปล่อยไปแล้วครับผม
แล้ว อ่าเพลงปล่อยไปแล้ว
อ๋อปล่อยไปแล้ว
ก็ทุก streaming platform สามารถฟังได้แล้วครับผม
อ่าฮะอ่ะแล้วนอกจากนั้นคือซีรีส์ของเราใกล้ on ยัง
โอ้อันนี้เรื่องซีรีส์พวกเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าจะมี
ยังไม่แน่ใจครับ
plan on ช่วงประมาณไหนอะไรยังไงก็อยากให้ทุกคนรอติดตามอัปเดตจาก Official ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ
อ่านอกจากนี้ยังมีอะไรให้แฟนๆติดตามอีกคะนอกจากซิงเกิล
ก็นอกจากซิงเกิลล่าสุดครับพวกเรายังมีโปรเจกต์ cover ก่อนหน้าครับผมที่พวกเราได้เพิ่งปล่อยไปครับผมกับเอ่อ
อืม
The เอ่อ
กับเพลงดาว
กับเพลงดาวใช่ครับผมที่พวกเรานำมาทำใหม่ครับ
ดาว
ก็เป็นการฉลองเดือนแห่งความรักนี้ด้วยครับผม
อืมเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วก็ไม่อยากให้
ใช่
feedback feedback
feedback ดีมากเลยครับ เหมือนเพื่อเข้าใจว่าทุกๆคนก็คิดถึงเรา
ดีมากอ่า
พวกเราก็อยากจะรีบทำผลงานให้ทุกๆคนมากๆเลยครับ แล้วก็เพลงดาวเป็นเพลงที่ เอ่อก็ยัง keep คอนเซปต์ของ PROXIE อยู่
ใช่แล้ว
แล้วก็เอ็ม วี เนี่ย พวกเราชอบกันมากๆเลย แล้วก็อยากจะให้ทุกคนไปรับชมกันได้ทาง
ใช่
YouTube PROXIE ครับ Cover Single
อ่าฮะ image เรามีเปลี่ยนไปอะไรยังไงกันบ้างไหมคะ
ของสำหรับเพลง cover ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
จริงๆก็
อาจจะเป็นสีผมหรือเปล่า
จริงๆต้องบอกว่าจริงๆแล้วพวกเราด้วยพอแล้วระยะเวลามันนานขึ้นพวกเราก็ได้เติบโตขึ้นอะไรเงี้ยผมแบบเสื้อผ้าหน้าผมก็อาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าความซนความดื้อของเรายังเหมือนเดิมครับผม
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าผมว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปน่าจะเป็นวิธีการร้องของเพลงนี้มากกว่า
อ่ะใช่
เพราะว่าอย่างปกติเราจะมีวิธีการร้องอีกแบบนึงแต่พอเป็นเพลงดาวเราต้องการจะดีไซน์ให้มันมีความ
เป็นสมัย
modern มากขึ้นเพราะว่าเรานำเพลงที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเพลงที่ตลอดกาลสมัยเก่าเนี่ยมาทำแบบ rearrange ใหม่ให้มีความเป็น PROXIE มากขึ้นแต่ว่าก็ยังคงคอนเซ็ปต์ความแบบมีความเป็นแบบ retro วาย ทู เค มีความแบบว่าแบบ mood เก่าๆอยู่แต่เราต้องการจะร้องให้มันดูแบบทันสมัยมากขึ้นเป็นการผสมผสานกันก็เลยแบบดีไซน์การร้องขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยครับผมซึ่งก็ต้องขอบคุณทางโปรดิวเซอร์ของเราด้วยแล้วก็ขอบคุณทางคุณครูของเราเอ่อของพวกเราด้วยแล้วก็ทางผู้ใหญ่ของพวกเราด้วยอย่างพี่ติ๊กด้วยที่คอยช่วยดูแลเรื่องการแบ่งท่อนเอยหรือว่าช่วยดูเรื่องการร้องว่าควรร้องประมาณไหนดีช่วยกันแบบเขาเรียกว่าช่วยกันขัดเกลาแล้วก็ช่วยกันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดออกมา
อืม พี่ติ๊กก็คือเข้ามามีส่วนร่วมกับเพลงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ต้องเรียกว่าพี่ติ๊กมีส่วนร่วมกับพวกเราทุกๆ
หลักๆนะ
อ่
เรื่องเลยครับผม
ครับทุกเรื่องเลยครับผม
าอ่าไอ้นิดนึงแล้วกันอองลีเออไม่ใช่อองลีวิกเตอร์เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้วิกเตอร์แพรวๆมาก
ครับ
เอาละครับ
โอ้เอาละครับผม
เออยังไงคะยังไงคะ
อะไรครับไม่ช่วงนี้
ช่วงนี้วิกเตอร์แบบว่าแพรวๆขึ้นมากเออมันยังไงคะเนี่ยวิกเตอร์นิด
มันยังไงมันยังไงน้อง
อ๋อก็
นึง
อธิบายหน่อย
น่าจะเออเปิดเวทีน้อยลงครับ
เคยดีน้อยลง
<laughs> ก็แบบกล้าแสดงออกมากขึ้นครับ
อ่า อ่ะโอเคฝากเลยค่ะ ฝากให้แฟนๆติดตามพวกเรากัน
อ่าฝากผลงานก็ได้
ตรงนี้ไหม
อ่าตรงนี้ครับ
ครับก็ <clears throat> เราจะฝากเพลงซิงเกิลสามของพวกเรานะครับผมชื่อเพลงว่าที่ไม่รัก Unnoticed นะครับก็สิบล้านวิวแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วก็เราจะอ่าให้มันขึ้นไปอีก
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆ มุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ผลงานเร็วๆนี้ของเราก็คือเพลงใจเปิดใจครับที่ collab กับ โฟร์อีฟ นะครับก็อยากให้ฟังเพลงแล้วก็รอติดตาม เอ็ม วี ในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับผมก็ติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ขอฝากโซเชียลช่องทางอื่นๆด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ไอ จี Facebook เอ่อ YouTube Twitter TikTok นะครับ ก็เพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็จะขึ้นแล้วนะครับงั้นก็ขอฝากพวกเรา PROXIE ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณเอ่อพี่ๆสื่อที่น่ารักของพวกเราที่มาสัมภาษณ์พวกเราด้วย แล้วก็ขอบคุณ user ทุกคนขอบคุณงาน บี บี Go ด้วยนะครับที่เชิญพวกเรามาในวันนี้ครับ